ครับ สวัสดีพี่น้อง FC อำพล ที่เมตตาอำพลอยู่ในขณะนี้ครับ ขอเจริญสุขเจริญธรรมไปยังบรรดาคณะญาติธรรม ทุกท่านนะครับ ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ที่นี่คือสถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพครับ บ้านธรรมะเมตตาธรรม บ้านเลขที่ 28 หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้านะครับ สิ่งที่เราวางอยู่ตรงหน้าเนี่ย FC ว่าปู่เทพทำอะไร ผมได้ดูหลายๆ อย่างแล้ว ปู่เลยเขียนตะกรุดนะครับ นะ ตะกรุดหนุนดวงนะครับ ตะกรุดพลิกดวงชะตาชีวิต ปู่ทำขึ้นมาเพียง 999 อันเท่านั้นนะครับ 999 ดอกนะครับ ปู่ทำขึ้นมานะครับ คือให้พี่น้อง FC ได้ไปใช้ ไม่ว่ายามฉุกเฉินอาจจะช่วยเราได้นะครับ ส่วนวางที่ตรงหน้านี่ก็คือ สีผึ้งมหาเสน่ห์ครับ เนี่ย สีผึ้งมหาเสน่ห์ ต้นตำรับของปู่เทพเองนะครับ ทำเองสร้างเอง แล้วก็ปลุกเสกเองด้วย ส่วนที่จะให้พระเกจิอธิษฐานต่อ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ใบโปสเตอร์แผ่นเงินแผ่นทองฉบับนี้ สำหรับใช้หลังโทรศัพท์นะครับ ติดด้านหลังโทรศัพท์นะครับ เราจะแกะออกแล้วก็ติดด้านหลังเลย ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่แขวนตะกรุดนะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่แขวนตะกรุด เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ติดด้านหลังโทรศัพท์ได้เลย พกพาง่าย พุทธคุณเหมือนกันกับตะกรุดนะครับ แต่ตัวนี้ม้วนนะครับ ม้วนสำหรับห้อยคอ แต่ตัวนี้ไม่ได้ม้วนนะครับ เราเขียนเสร็จแล้วก็เคลือบเลยครับ เคลือบอย่างดีครับ น้ำไม่มีเข้า เราก็เอามาเข้าเนี่ยเลยครับ ใส่เลย จะดูดีเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็จะมีพุทธคุณเหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน อันดับแรก ผมจะแนะนำสีผึ้งมหาเสน่ห์ก่อน จะแนะนำสีผึ้งมหาเสน่ห์ตัวเนี้ย มาใกล้ๆ อำพลเห็นไหม เนี่ย สีผึ้งมหาเสน่ห์ สีผึ้งตัวนี้นะครับ หลายสิบปี ผมไม่ได้เปิดนะครับ หลายสิบปีผมไม่ได้เปิดเลย ผมภาวนาว่าสักวันหนึ่งผมต้องเปิด และแล้ววันนี้ก็มาถึง ผมจะเปิดนะครับ เปิดแล้วก็จะใส่ตลับแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องเอาไปใช้ สีผึ้งนี้ทำมาจากอะไรพี่น้องรู้จักไหม ทำมาจากเทียนนะครับ ขี้ผึ้งที่อยู่ในรังผึ้งแท้ผึ้งหลวงนะครับ เอามากลั่นกรองจนได้เป็นขี้ผึ้งนะครับ ได้มาจากผึ้งแท้ 100% จากรังผึ้งแท้ๆ นะครับ จากนั้นเราก็ผสมด้วยเทียนชัยเก้าวัด เทียนชัยเก้าวัดก็คือเทียนที่พุทธาภิเษกพระเครื่องทั้งเก้าวัดนะครับ เอามารวมกันนะครับ เอามารวมกันละลายลงมาในหม้อตรงนี้นะครับ จากนั้นปู่เทพก็หาว่านมหาเสน่ห์นะครับ อย่างเช่นว่านไก่แดง ว่านจุงนาง ว่านพญาเทครัวนะครับ แล้วก็ว่านเสน่ห์จันทร์แดง จันทร์ขาว จันทร์เขียว อย่างที่ลืมไม่ได้ก็คือว่านสาวหลง ว่านเขาหลง และเครือเถาหลงนะครับ อีกที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ ว่านดอกทอง ที่เอามาผสมผสานกลั่นกรอง จนได้เป็นสีผึ้งตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็มีน้ำมันช้างตกมันนะครับ จากหมู่บ้านช้างสุรินทร์ อำเภอจอมพระนะครับ น้ำมันช้างตกมันเอามาเทใส่ มาทำพิธี นี่แหละเขาถึงเรียกว่าน้ำมันพลาย ไม่ใช่น้ำมันผีนะครับ น้ำมันพลายก็คือน้ำมันช้าง ช้างเขาเรียกกันว่าหนึ่งพลายหนึ่งเชือก ก็คือน้ำมันพลาย คือสีผึ้งมหาเสน่ห์น้ำมันพลายนะครับ คือน้ำมันช้างตกมันผสมกับน้ำมันว่านนะครับ และเกสร 108 จากรังผึ้งที่อยู่ในต้นมะยมนะครับ รังผึ้งเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในต้นอื่นๆ ส่วนมากจะไม่อยู่ในต้นมะยมนะครับ ปู่เทพหาจนได้ พอเอามาเคี่ยวเสร็จ ปู่ก็จะทำพิธีหุงในวันเพ็ญเดือน 12 นะครับ ในวันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทง หุงเป็นน้ำมันนี้ขึ้นมา หุงเป็นสีผึ้งนี้ขึ้นมาสมัยก่อน สมัยก่อนนั้นปู่ยังอายุประมาณสัก 20 กว่าๆ นะครับ อย่าลืมว่าหม้อตัวนี้เนี่ย หม้อน้ำมันตัวนี้นี่ พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เครื่องสุภัทโท อธิษฐานแล้วนะครับ เป็นคนแรก แล้วก็งานพุทธาภิเษกบ้านหนองหว้า ว่าจะเป็นหลวงปู่เหลือง หลวงพ่อกำจัดเกจิดังๆ เมืองสุรินทร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ห้วยนะครับ อธิษฐานปี 2547 อยู่ที่บ้านหนองหว้านะครับ และก็บ้านกะโพนะครับ งานพุทธาภิเษก ปู่เทพก็เอาเข้าไปงานพุทธาภิเษกหมดทุกสิ่งอย่างนะครับ วันนี้พร้อมที่จะเปิดแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปิดแล้ว ส่วนที่จะพุทธาภิเษกอีก รออีก เป็นๆ อีกสองพระเกจิอาจารย์ ถ้าได้วันไหนแล้วผมจะกับอำพลจะถ่ายรูปให้พี่น้องดูนะครับ ว่าผมจะเอาสีผึ้งมหาเสน่ห์เนี่ยไปให้ครูบาอาจารย์ท่านใดอธิษฐานจิตให้พี่น้องนะครับ ปู่เทพสร้างตรงตำรา ตรงตำราของชาวกวย ของชาวเขมร ของชาวลาวนะครับ เพราะว่าปู่เทพเป็นคนศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษจะมีอยู่สี่เผ่า คือส่วย เขมร ลาว แล้วก็เยอนะครับ เกจิอาจารย์บางคนสร้างมา สร้างบุญมาไม่เหมือนกัน แต่ทว่าสีผึ้งมหาเสน่ห์ของปู่เทพดีด้านอะไร พี่น้องก็คงจะอยากทราบ หนึ่ง ดีด้านเจรจาค้าขายนะครับ พกพาติดตัวเป็นมหาเสน่ห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักรำ นักแสดงนะครับ เราก็ทาแตะที่หน้าผากสามครั้ง ก็มีคนชื่นชอบนะครับ เจ้านายเอ็นดูนะครับ รักเราเอ็นดูเรา คนที่นอกใจก็คือเมียนอกใจเรา สามีปันใจไม่ให้ผู้หญิงคนอื่นนะครับ จะให้ผัวรักผัวหลง ลองมาใช้สีผึ้งมหาเสน่ห์ปู่เทพดูนะครับ สำหรับสีผึ้งตัวนี้นะครับ เหมาะหนึ่ง ผู้ที่เปิดร้านนวดสปา หรือเด็กนั่งดริงก์นะครับ แล้วก็แตะไปที่หน้าผากนะครับ ให้เพื่อนเอ็นดู เวลาเราจะไปทวงเงินเพื่อนยืมอะ สาธุเด้อปู่เทพ ไปทวงเงินวันนี้ขอให้เขาใจดีเอาเงินให้ผม เอาเงินให้หนูนะคะ ไปสมัครงานขอให้ได้งานนะคะ อธิษฐาน แตะที่หน้าผากสามครั้ง ไปเลยครับ ใช้ได้เลย หากแม่นพี่น้องสนใจสีผึ้ง และตะกรุดหนุนดวงนะครับ ตะกรุดหนุนดวงนะครับ เขาเรียกว่าตะกรุดพลิกดวงชะตาชีวิต ปู่เทพสร้างเองนะครับ เขียนเองด้วย ตามตำราหลวงปู่ไสย ถาวโร เกจิครูบาอาจารย์ของปู่เทพ เป็นคนเสี้ยมสอนนะครับ เนี่ยแกเป็นพระ หลวงปู่ทองใส ถาวโร เป็นคนสอนนะครับ สอนในการเขียนตะกรุด มันเขียนยากนะครับ เขียนด้วยพลังจิต พอเขียนเสร็จปั๊บ เราก็ต้องมาอธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสก ไม่ใช่ตะกรุดช่องจอมนะครับ ปู่เทพเขียนด้วยมือ นะมะพะทะ ดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ ไปกับ 16 ตัวนะครับ ติดตัวเราเกื้อกูล ถ้าธาตุดินเราตก ธาตุดินก็จะเกื้อกูล ถ้าธาตุน้ำเราตก น้ำก็จะเกื้อกูล ถ้าธาตุลมเราตก ลมก็จะเกื้อกูลนะครับ จะดินน้ำลมไฟตะกรุดเนี่ย ปู่เทพยังเอามาคล้องคอเลยพี่น้อง เขียนเองคล้องเอง ถ้าเราไม่ลองใช้แล้วจะรู้หรือว่ามันดีนะครับ รออีกไม่กี่วัน ปู่เทพก็จะเอาไปให้เกจิอาจารย์ ในภาคอีสานเนี่ย เป็นผู้ที่อธิษฐานจิตให้ พี่น้องคอยดูในช่องอำพล Channel ก็แล้วกันนะครับ ส่วนตะกรุดหนุนดวงดีด้านอะไรพี่น้องรู้ไหม ดีด้านเกื้อกูล คุณดวงตกก็ใช้ได้นะครับ ดวงอับจน ทำมาค้าไม่ขึ้น ทำคุณคนไม่ขึ้น แก้ดวงร้ายกลายเป็นดีนะครับ แขวนแล้วจะมีแต่โชค ใครได้พกพาติดตัวไว้ จะทำมาค้าขึ้น ขายของก็ดี กันผีก็ได้ กันคุณไสยก็ได้ คนรัก คนเมตตานะครับ คนที่ไม่เคยถูกหวยเลย ลองเอาตะกรุดปู่ไปใช้ดูนะครับ จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ ส่วนพี่น้อง FC ที่กำลังดูช่องอำพล Channel อยู่ ธุรกิจคุณมันล้มนะครับ ธุรกิจคุณมันล้ม เดินหน้าไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ลองบูชาตะกรุดปู่เทพไปใช้ดูครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ว่าดีไหม ไม่แพงด้วย ผมทำตะกรุดนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างพญานาคองค์ดำตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ 999 ดวงนะครับ มีอยู่ 999 ดวงนะครับ ที่เหลือผมก็จะสร้างพญานาคองค์ดำที่ทิพย์สถานปู่เทพ แล้วก็รถสำหรับวีลแชร์สำหรับส่งคนป่วยนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ย บางครั้งคนป่วยมาเดินไม่ได้ ปู่เทพก็มองอยู่แล้วจะหาปัจจัยที่ไหน นอกจากออกตะกรุด ออกสีผึ้ง และก็ออกแผ่นยันต์หนุนดวง เรียกว่าแผ่นยันต์หนุนดวงนะครับ ให้กับพี่น้อง FC อำพลเอาไปใช้ เอาไปติดตัว ไปพกพานะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางไปประเทศต่างๆ ที่เกิดความวุ่นวาย ก็เช่าไปให้ลูกหลานแขวนคอท่านติดตัวเลย ลองได้เลยครับ ลองได้เลยตะกรุดปู่เทพนะครับ ไม่ได้คุย ลองได้เลย ปู่เทพสร้างมาถูกต้องตามตำราหมดเลยนะครับ ต้องตำราหมดเลย ไม่ใช่ตะกรุดช่องจอมนะครับ ไม่ใช่ตะกรุดช่องจอม ผมเขียนขึ้นมากับมือด้วยแผ่นเงินนะครับ ส่วนสีผึ้งมหาเสน่ห์ ก็ลองเอาไปใช้ดู ตะกรุดหนุนดวงก็เอาไปใช้ดู แผ่นยันต์หนุนดวงก็เอาไปใช้ดูนะครับ ว่าดีจริงๆ ไหม สำหรับพี่น้องที่จะต้องการสีผึ้งและตะกรุดและแผ่นยันต์ ก็โทรติดต่อกับน้องแนนนะครับ น้องแนนลูกสาวอำพล channel ปู่เทพไม่มีเวลาที่จะจัดส่งให้พี่น้อง เพราะปู่เทพยกให้อำพล channel เลยนะครับ อีกไม่นานก็คงจะเปิดให้พี่น้องสั่งจองได้ ตัวนี้เราบอกพี่น้อง บอกให้พี่น้องได้เตรียมตัวว่า กำลังจะออกแล้วนะ ตะกรุดรุ่นนี้ กำลังจะออกแล้วนะ สีผึ้งรุ่นนี้ กำลังจะออกแล้วนะ แผ่นยันต์หนุนดวงรุ่นนี้ ปู่เทพทำครั้งเดียวครับ ไม่ทำอีกแล้ว ทำครั้งเดียว ก็เลยสร้างตะกรุด เปิดหม้อขี้ผึ้ง แล้วก็เปิดแผ่นหนุนดวง เผื่อบุญอานิสงส์เนี่ย อาจจะช่วยเกื้อกูลพี่น้อง FC เผื่อจะช่วยเกื้อกูลอำพลกับลูกและภรรยา ขอบคุณที่ไม่ทิ้งอำพล ขอบคุณที่ดูอำพลอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้อำพล หากแม้นบุญกุศล ใครที่จะได้ครอบครองตะกรุดหนุนดวง สีผึ้งมหาเสน่ห์ แล้วก็แผ่นยันต์หนุนดวงชะตาชีวิต ก็ขอให้ผู้นั้นเป็นผู้มีบุญจริงๆ เอาไปใช้ให้มันถูกทางนะครับ คอยดูว่าปู่เทพจะให้เกจิท่านใด ให้ครูบาอาจารย์ท่านใด เป็นคนอธิษฐานจิตนะครับ เพราะตะกรุดทุกอย่างแต่ละอันเนี่ย มันทำยากมากเลยครับ เราเขียนตะกรุดด้วยพลังจิต เราเขียนให้ถูกต้องตามตำรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปซื้อมาแล้วเอามายัดยัดยัดพันพัน แล้วก็ไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์เสกไม่เสกไม่รู้ แต่นี่พี่น้องดูเลย เกจิท่านแรกอยู่เมืองบุรีรัมย์ครับ เกจิท่านที่สองอยู่เมืองศรีสะเกษครับ อายุเกือบ 100 แล้ว พี่น้องคอยดูว่าจะเป็นใคร คอยดูเลยนะครับ ว่าอำพลกับปู่เทพจะเอาไปให้ครูบาอาจารย์ท่านใดอธิษฐานจิตนะครับ ต้องของแท้สิครับ เพราะปู่เทพเขียนด้วยมือ เขียนด้วยของแท้ เขียนด้วยตามตำราของหลวงปู่ไสย ถาวโร ก็คือคนในรูป อำพลเอารูปหลวงปู่ผมลงมาหน่อยสิ เนี่ยที่ตั้งอยู่เนี่ย นี่แหละ ยกมาเลย เออ ยกมาเลย ยกลูกปึ้งลงมาเลย เออ เอียงมา เออ ครับ เปิดตัวเลยนะครับ นี่คือครูบาอาจารย์ปู่เทพ ไม่เป็นสองรองใครในเมืองศรีสะเกษครับ เป็นคนที่สอนอักขระ เป็นคนที่สอนเวทมนต์คาถาตั้งแต่ปู่ยังอายุ 7 ขวบจนป่านนี้แล้ว หลวงปู่ท่านมรณภาพหลายปีแล้ว ผมก็เลยสืบทอดต่อนะครับ นี่คือพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ผมนะครับ ที่สอนผมมานะครับ หลวงปู่สวงผมก็ได้อยู่ ครูบาอาจารย์ดังๆ ก็อยู่หลายที่ แต่ผมไม่อาจจะพูดได้ เขาจะหาว่าผมหากินกับพระเถระที่มรณภาพ หลวงปู่ใหญ่ๆ หลวงตานะครับ ผมคนศรีสะเกษ คนส่วยครับ ผมต้องศึกษาไสยเวท ศึกษาเวทมนต์ ศึกษาอักขระขอม ศึกษาวิธีทำสีผึ้งให้ถูกต้อง คนเอาไปใช้แล้วทำยังไงถึงจะไม่เป็นบ้า ทำยังไงแล้วจะทำมาค้าขึ้นได้ ตะกรุดเหมือนกัน และต้องเป็นต้นตำรับเลยนะครับ นี่คือครูบาอาจารย์ที่สอนนะครับ ที่สอนผมมานะครับ อำพลเอาไปให้ FC ดูชัดๆ นะครับ พี่น้องสนใจครับ ก็ทักหาอำพลได้เลยนะครับ ทักหาอำพลได้เลย เพราะว่าไม่มีอีกแล้ว ปู่เทพเขียนเสร็จคือใช้ได้ จากนั้นก็จะปลุกเสก ก่อนที่จะปลุกเสก ปู่ต้องไปให้ครูบาอาจารย์เมืองบุรีรัมย์และเมืองศรีสะเกษนะครับ สายเขมร สายส่วย สายเยอ อธิษฐานก่อน ปลุกเสกก่อน แล้วจะมอบให้พี่น้อง ยังไงก็ติดต่อน้องแนน ลูกสาวอำพลก็แล้วกันนะครับ ปู่เทพนะครับ ไม่มีเวลาที่จะให้พี่น้อง มีเบอร์เดียวชื่อเดียวนะครับ ถ้ามีเสียงคนอื่นรับสายไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ของปู่เทพ เพราะตะกรุดทุกตัว สีผึ้งทุกอย่างปู่เทพสร้างมากับมือ ระวังของปลอมนะครับ ระวังของปลอม ถ้าอยากได้จริงๆ ก็เดินทางมาเอากับปู่เทพด้วยมือนะครับ มาเอาเลยกับปู่เทพที่นี่ ทิพย์สถานปู่เทพ บ้านธรรมะเมตตาธรรม บ้านเลขที่ 28 หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับนะครับ รายได้ที่จะสร้างวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหนุนดวง ตะกรุดพลิกดวงชะตาชีวิต แล้วก็ยันต์หนุนดวงพกพานะครับ ใส่กับโทรศัพท์ด้านหลังนะครับ แล้วก็สีผึ้งมหาเสน่ห์ รายได้นะครับ พี่น้องบางคนจะหาว่าปู่เทพหากินกับอำพลอีกนะครับ ฟังนะครับ ปู่เทพจะบำรุงสถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพตรงนี้ แล้วก็จะสร้างพญานาคองค์ดำให้พี่น้องได้สักการะบูชา พญานาคองค์ดำก็คือปู่เทพนั่นแหละครับ ไม่ใช่ตัวผมนะ เป็นครูบาอาจารย์ผม อีกทอดหนึ่งที่ตัวเป็นคนหัวเป็นนาค สำหรับ FC นะครับ ปู่เทพเปิดสั่งจองตั้งแต่คลิปออกเลยนะครับ สั่งจองกับน้องแนนและอำพลได้เลยนะครับ สั่งจองกับน้องแนนอำพลเลย บอกชื่อบอกหมู่บ้าน แล้วก็โอนเงินผ่านอำพลเลยนะครับ ชุดหนึ่งจะมีอยู่สามชิ้นนะครับ เนี่ย ชุดหนึ่งจะมีสีผึ้งนะครับ ก็จะมีตะกรุดนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นยันต์หนุนดวงพกพาติดโทรศัพท์นะครับ ชุดหนึ่งแค่ 400 บาทเนาะ ชุดหนึ่งเนี่ยมีอยู่สามชิ้นเนี่ยแค่ 400 บาทนะครับ แค่ 400 บาท พี่น้องถือว่าร่วมบุญกับปู่เทพนะครับ แค่ลงทุนก็เยอะแล้วแหละพี่น้อง แต่เราให้ไง ให้พี่น้องเอาไปใช้ เอาไปพกพาติดตัวนะครับ หากแม่นพี่น้องสนใจก็ติดต่อที่น้องแนนได้เลย ชุดหนึ่ง 400 บาท มีอยู่สามชิ้น จะมีตะกรุดหนุนดวงครับ ตะกรุดพลิกดวงชะตาชีวิต แล้วก็แผ่นยันต์หนุนดวงครับ แล้วก็สีผึ้งมหาเสน่ห์ สามอย่างนะครับ 400 บาทนี่พร้อมส่งนะครับพี่น้อง พร้อมส่งเลย โอเคครับ สาธุครับ มีทั้งหมดนะครับ ตะกรุด สีผึ้ง แล้วก็แผ่นยันต์หนุนดวง มีทั้งหมดแค่ 999 ชิ้นเท่านั้น 999 ชุดนะครับ สามอย่างนี้เขาเรียกว่าชุดหนึ่งนะครับ 999 ชุดนะครับ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีทำต่อครับ ไม่ทำอีกแล้วครับ ขนาดนี้ก็ถ้าได้ขายหมด ถ้าพี่น้องเช่าหมด เราก็พอที่จะทำพญานาคได้แล้วครับ ขนาดนี้ก็เป็นบุญเพียงพอแล้วครับ